YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาพักโรงแรมค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าห้องแล้วค่ะ มีประตูสองประตูเข้าตรงนี้ก็ได้นะคะ เข้าไปดูสิคะ เป็นยังไงบ้างถอดรองเท้าก่อนนะคะ เด็กๆขา เป็นยังไงบ้าง
แล้วยังไงอ่ะ
โอ้ มาพอมาถึง
เอา
นี่ห้องนอนใครคะ
ไหนอ่ะ
ฮะ
ก็เหมือนเชื่อมต่อกันได้
เออ
ฮะ
เขาบอกสองห้อง
ไปดูอีกห้องสิ
เดี๋ยวไปดูอีกห้องก่อน
แต่แล้วตอนนี้คือแบบมันไม่ได้เชื่อมต่อกันนะคะ ป๊าป๊าจองสองห้องหรือเปล่าคะ นี่ไง นี่หนึ่งห้องนอน แล้ว
มีห้องนอนเดียว
อ๋อเหรอคะเพิ่งรู้ คือมันมีประตูใหญ่แบบนี้นะคะ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ก็จะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายเลยค่ะเลี้ยวขวาก็จะมีสองสองอ่าสองเตียง
เป็นเหมือนห้องนอนเลย
ส่วนถ้าเลี้ยวซ้ายแบบแม่ปุ๋ยนะก็จะมีเตียงใหญ่ งั้นเดี๋ยวแม่ปุ๋ยพาไปดูห้องขวามือก่อนนะคะซึ่งจะเป็นเตียงเล็กสองเตียง
อันนี้ห้องเล็ก
ซึ่งเป็นเตียงของหนูยิ้มหนูแย้มนั่นเองค่ะ บรรยากาศข้างนอกนะคะปุ๊บพอเข้ามาปุ๊บอ๋อ ตรงนี้นะคะจะเป็นฝั่งของอ่ารถไฟค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศให้แบบนั่งดู
โอ้ นี่เห็นทะเลด้วย
อ่า ตรงนี้นะคะเห็นทะเล โอ้ลมพัดเย็นๆ มีอ่าโซฟาให้นั่งด้วยนะคะ ตรงนี้ ตามแม่ปุ๋ยมานะคะ
เดี๋ยวกด
เดี๋ยวเรามาดูห้องตรงนี้บ้างนะคะ พอเข้ามาปุ๊บ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นแบบกว้างๆเลยนะคะ
แม่ปุ๋ยปุ๋ย
มีโซฟาอะไรคะ อะไรคะ อะไรคะ
มันทะลุ
เออมันทะลุมา ตรงนี้มันมีประตูปิดด้วยนะคะ ประตูปิดนะคะ บ๊ายบาย เอาแล้วก็
ขอบคุณมาก
จ๊ะเอ๋อ๋อ ตรงนี้เป็นเหมือนเอาที่ว่าในห้องน้ำ
แม่ปุ๋ย
เห็นไหมคะ
พาลูกมาห้องนี้ก่อน
ไหน อะไรอ่ะ
อ่ะมายืนตรงนี้
คืออะไรอ่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์
คืออะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้
ว้าว
ย
โอ้โห ข้างล่างเป็นสวนน้ำค่ะ โอ้หนูยิ้มหนูแย้ม
สไลเดอร์สี
คือเราเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วก็เดินไปตรงนู้นได้เลย แล้วก็เข้าสวนน้ำได้เลยค่ะมีด่านต่างๆนะ
อืม ดูอันนี้จำได้ไหมหนูแย้มจำได้ไหม
adventure มีทะเล
ที่มันเป็นไต่ๆอ่ะตรงข้างล่างเนี่ย
หนูยิ้มหนูแย้มชอบไหมคะ
ใช่ไหม
ชอบไหมคะ โอ้โห คือหนูยิ้มหนูแย้มปิดเทอมนะคะแม่ปุ๋ยก็เลยพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวค่ะ
นี่ลานโรลเลอร์เบด และมีนี่คลื่นนะคะลูก เป็นคลื่นนะคะ
โอ้พ่อบอมตรงนี้เป็นเป็นเหมือนลานสเก็ต
โรลเลอร์เบดเล่นเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรพวกนั้นนะคะ
เออเล่นสเก็ตบอร์ด
เนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเลย
มาแก่งเจ๋งพรุ่งนี้มาเล่น โอ้
ฉะนั้นวันนี้ต้อง
วันนี้ต้อง
ทานข้าวพักผ่อนเยอะๆเติมพลัง
ทานข้าวเยอะๆเติมพักผ่อน นอนเร็วๆนะคะ
มีสองเติมมีหลาย
โอ้หนูยิ้มหนูแย้มค่ะ
ผมทำความสะอาดแล้วเริ่มแล้ว
ว้าวพี่มีผลไม้มาให้ด้วย โอ้ยคุกกี้ ทานเลยค่ะ
อันนี้คือ welcome drink ได้เลยเลย
มีผลไม้ต่างๆให้
ล้างมือก่อนนะคะขอล้างมือก่อนที่พ่อบอมจองเนี่ยมันได้ส่วนลด
เราไปล้างมือกันก่อนนะคะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอเลยได้จองห้องนี้ได้
โอ้ค่ะ
ทำไมปลาได้ส่วนลดอะคะ
ราคาดีเพราะว่าเราจองผ่านแอปพลิเคชัน Agoda ค่ะ ใช่
โอเค
เดี๋ยวอย่าลืมติดตามคลิปหนูยิ้มหนูแย้มไปเล่นสวนน้ำนะคะ
บ๊ายบาย
งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บายบาย
ย